ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @inblack เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับคนก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้นะคนมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาทำการสรุปทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยกันนะครับว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังอัปเดตที่ผ่านมานะคนรวมไปถึงวันจันทร์9โมงเช้านะครับก็มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมกันบ้างมาทำการสรุปให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทราบไปนี้นะครับว่าวันนี้ทุกคนตัวเกมนะครับได้มีการปิดอัปเดตไปนะครับก็เรามาไล่เรียงแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คนักเตะในส่วนของ Special Player List นะทุกคนมีเพิ่มมาทั้งหมด 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับแพ็คแรกคือแพ็คของ Player of the Week ของทีมชาตินะครับก็ตรงตามที่คาดการณ์ไว้เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิริยันเอ็มบัปเป้คนเอลคายกนโดกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโดเอมริกลาป็อกครับทุกคน มีทางฝั่งของ นิโคลัสโอตาเมนดี้ผมแล้วก็มีวิลสันอะไรประมาณนี้นะครับก็ มีใครเปิดกันแล้วบ้าง หรือว่าเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับ และต่อมาอีกหนึ่งแพ็คคือแพ็คของ League Selection ของ Super League นะครับวันนี้ก็เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาเช่นกันนะครับแล้วก็วันจันทร์9โมงเช้าก็คือมีแพ็คเข้ามาเพิ่มเติมคือแพ็คนี้เลยนะครับ เป็นแพ็คของแนวรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทุกคนจะเข้ามาพร้อมกับตำนาน3 epic นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำการลงรายละเอียดให้อีกทีแล้วกันนะครับว่า 3 ตำนานมีใครกันบ้างนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็ควันจันทร์กันทุกคน ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือทางฝั่งของแพ็ค full team นะครับก็เข้ามาเพิ่มอีก 3 สโมสรเลยด้วยกันนะครับนั่นก็คือ สโมสรแรกนะครับเป็นสโมสรของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันทุกคนก็คือมีราคาอยู่ที่ 1,500 ทองเช่นกันนะครับ นำทัพโดยไดโยปาเมกาโน่ทุกคนแฮร์รี่เคนนะครับโจชัวคิมมิกอัลฟองโซเดวีคิมมินแจนะครับเลรอยซาเน่มัสราอุยครับทุกคนคิงลี่โคมองนะครับโกเรสกาโทมัสมุลเลอร์และก็ผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนนะครับรวมไปถึงโทมัสทูเคิลเป็นเฮดโค้ชอีกหนึ่งคนนะครับ และต่อมาคือ AC มิลานนะคนก็ถูกเพิ่มเข้ามาเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นแพ็ค full team เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ราฟาเอลเลอาครับทุกคนเตโอเฮนเดสนะครับไมเมยองทุกคนคริสเตียนพูลิสิตนะครับแล้วก็มี โอลิเวียชิรูอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือทางฝั่งของ AC มิลานนะครับก็มีใครอยากเหมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับปีศาจแดงดำ AC มิลานนะครับแล้วก็มีโค้ชด้วย 1 คนนะครับ ปิดท้ายด้วยอินเตอร์มิลานทุกคนก็มีราคาอยู่ที่ 1,500 ทองเช่นกันนะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามาเช่นกันในวันนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเลาตาโรมาติเนสทุกคนบาเรล่านะครับบาสโตนี่คาฮาโนกูทุกคนยานซอมเมอร์นะครับดิมาโก้ทุกคนตูรามเดไวอะไรประมาณนี้นะครับก็มีใครเหมาแพ็คนี้กันบ้างหรือว่ามีใครเหมาแพ็คไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ 3 แพ็ค full team ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ต่อมาเรามาดูทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างแล้วกันนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ2อีเวนต์เลยด้วยกันนะทุกคนอีเวนต์แรกก็คือเป็นทัวร์อีเวนต์ของตุรกีขับก็ทุกคนเป็นการแจกฟรีไอเทม change deal การเปิดแพ็คฟรีแพ็คของ Player of the Week ฟรี 1 ครั้งนะครับ และต่อมาคือ Challenge Event ก็ทุกคนก็เป็นการแจกฟรีไอเทม Up Skill หรือ Skill Training นะครับแล้วก็เป็นการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หรือว่าสรุปการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดหลังการอัปเดตนะครับและก็ทางฝั่งของแคมเปญที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ต้องรอดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาแทนที่กันบ้างนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.